สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียอยู่ที่ Wisdom สาขา Future Park รังสิตนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้จักเลยนะครับว่า Wisdom อ่ะเขาคือบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ มีตั้งแต่ตะวันตก ญี่ปุ่น จีน แล้วก็ไทยนะครับ และเมนูอะครับที่ทุกคนได้มาลองทาน ที่เป็นเมนูฮิตเลยก็คือเนื้อวากิวไบโฮบะนะครับ และเขายังมีเนื้อวากิวหรือว่าเนื้ออื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้นะฮะเฮียไม่ได้พามารีวิวของกินนะครับ แต่จะพาไปบุกครัวกลางของ Wisdom เพราะว่า Wisdom อ่ะใช้เครื่องสไลด์ของ Kitchenmall มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ในครัวนะครับกับเชฟ ขออนุญาตในการบุกครัวเชฟหน่อยนะครับ
ได้ครับ
เชฟครับเบื้องต้นอยากสอบถามว่าในครัวเนี่ยปกติช่วงเวลาไหนอะวุ่นวายมากที่สุด
เป็นช่วงเปิดร้านครับ เป็นช่วงเตรียมอาหารครับ เตรียมวัตถุดิบรอสำหรับเปิดร้านครับ
ถ้าลูกค้าตอนเข้ามาเยอะๆนี่คือวุ่นวายไหมครับ
วุ่นวายครับ ก็คือจะเป็นช่วงเที่ยงครับ หรือว่าเป็นช่วงเย็นครับ จะค่อนข้างวุ่นวายครับ
ในโซนที่เราเตรียมเนื้อผลิตเนื้อเนี่ยครับ ปกติเวลาเราใช้เชฟนี่เวลาในการสไลด์เนื้อกี่คนนะครับ
ครับ หนึ่งถึงสองคนครับ ก็เพียงพอครับผม
เมนูไหนได้รับความนิยมมากที่สุดอะเชฟ
ครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นเนื้อไบโฮบะครับ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวครับ แล้วก็เป็นพวก
อืม
ยำเนื้อวากิวครับ
เนื้อของ Wisdom เนี่ยครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือ Wisdom นะครับ เราตอนนี้เราใช้เป็นเนื้อเกรดพรีเมียมครับ อย่างเดียวเลย
อย่างเนื้อเกรดพรีเมียมของ Wisdom อะครับ มันเป็นแบบเราแบ่งประเภทเนื้อเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ที่เราใช้ครับ ก็คือจะเป็นเนื้อ ribeye ครับ ก็คือเป็นเนื้อสันนอก Black Angus ครับเอ ห้า ครับ
อ๋อ โอ้เนื้อที่ใช้ของ Wisdom นี่แต่เนื้อตัวพรีเมียมเลยนะครับ เชฟครับ แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้เนื้อที่เราแบบแช่ฟรีซไว้แล้วเสิร์ฟลูกค้าฮะ
ครับ ก็คือเนื้อจะแห้งครับ เราจะใช้สดใหม่ทุกวันครับ ก็คือสไลด์ที่ต่อที่ให้ลูกค้าครับ
อ๋อ งั้นแปลว่าของ Wisdom เนี่ย ก็คือเราจะเอาเนื้อที่ชิลมาก่อน จากนั้นไปสไลด์ แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าเป็นตามออเดอร์
ใช่ครับ
เพื่อได้คุณภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเครื่องสไลด์ที่ของ Wisdom ใช้เนี่ย จะใช้เป็นรุ่นไหนอะครับ
ครับ ตอนนี้ที่ Wisdom ใช้นะครับ จะเป็นเครื่องกึ่งออโต้ครับ ก็คือจะใช้แบบเดียวเลย
อืม อย่างที่เชฟบอกครับว่าเวลาที่เราใช้เครื่องสไลด์กึ่งออโต้ของ Kitchenmall เนี่ย อยากทราบว่าเรามีเคล็ดลับยังไงบ้างครับที่เราสไลด์เนื้อออกมาได้มันชิ้นเท่ากัน
เครื่องสไลด์ครับ ก็คือสามารถปรับระดับได้ครับ ทางร้านเราจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง มิลครับ
งั้นแปลว่าถ้าสไลด์บางๆอย่างเงี้ยต้องใช้ความคม
ใช่ครับ
โอเค
ใบมีดค่อนข้างคมครับผม
อ่าข้อดีของตัวเครื่องสไลด์ที่เชฟลองใช้เนี่ย ความรู้สึกจริงๆอ่ะเป็นยังไงบ้างฮะเครื่องสไลด์ของของ Kitchenmall
ก็คือคมครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ดีครับ สไลด์เนื้อออกมาครับ ค่อนข้างเท่ากันนะครับ ก็คือจะเท่ากันตลอดนะครับ เนื้อจะไม่ขาดครับ
Wisdom เนี่ยเรามีครัวอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมีครัวเบเกอรี่ครับ ครัวจีนครับ แล้วก็ติ่มซำ แล้วก็จะเป็นครัวไทย
อืม
แล้วก็เป็นยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครัวของ Wisdom เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย แปลว่าอย่างนี้ที่ลูกค้าเขาชอบกันน่าจะเป็นเกิดจากอาหารหลากหลายประเภทหลากหลายสไตล์
ครับ
เดี๋ยวรบกวนลองสไลด์เมนูเด็ดของ Wisdom ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้เฮียดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้เห็นเชฟของ Wisdom ใช้เครื่องสไลด์ของ Kitchenmall ปกติเวลา feedback กับลูกค้านะครับ จะมีทาง inbox แล้วก็โทรคุยเท่านั้น แต่วันนี้ได้มาเห็นเชฟจริง ๆ ก็เลยดีใจมากนะครับ ที่ Kitchenmall ได้เป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจด้านอาหารครับ ที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากเครื่องสไลด์รุ่นกึ่ง auto ของ Kitchenmall นะครับ ของเราอ่ะยังนำเข้าเครื่องสไลด์อ่ะอีกหลายรุ่นหลายประเภทเลย สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับ และใครนะครับที่สงสัยเรื่องการบริการของ Kitchenmall นะครับของเราอะครับยังมีบริการส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ยังมีพนักงานนะครับไปสอนการใช้งานพร้อมติดตั้ง และที่สำคัญสินค้าของ Kitchenmall รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม และอีกอย่างนะครับที่เราเข้าใจลูกค้านะครับ เวลาลูกค้าใช้งานระยะเวลานาน หรือว่าใช้งานต่อเนื่อง หรืออาจจะมีการขาดการดูแลรักษานะครับ อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า Kitchenmall ของเรามีบริการเครื่องสำรอง ให้ยืมในระหว่างส่งซ่อมด้วยนะครับหรือว่าดูแลรักษาร้านก็จะได้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องราบรื่นนะครับและคลิปหน้านะครับ เฮียจะพาไปรีวิวบุกครัวร้านไหน หรือว่าจะมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่ สามารถติดตามชมได้ในทาง YouTube ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ Kitchenmall บ๊ายบาย